ทิ้งปริศนาใหญ่กลางไอจี เปิดคอมเมนต์บอย ปกรณ์มีพิรุธหนัก หลังลุ้นโอ๋ ภัคจีราเปิดตัวหนุ่มคนใหม่ จากกรณีที่ทางด้านพิธีกรสาว โอ๋ ภัคจีรา ได้ออกมาโพสต์รูปภาพล่าสุดในอินสตาแกรม พร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า เรามันก็อ้วนซะด้วย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ซึ่งงานนี้ก็มีทางด้านเมย์ ปทิดา เอ๋พรทิพย์ ฮาน่า พร้อมใจกันคอมเมนต์โอ๋ ภัคจีรา หลังเห็นโพสต์ล่าสุด โดยทางด้านเมย์ ปทิดาได้คอมเมนต์ว่า นั่น เอ๋พรทิพย์ คอมเมนต์ว่า นั่นแน่ รวมถึงฮาน่าได้เข้ามาแซวว่า ก็เรามันอร่อยอะเนอะ ก็ว้าวุ่นเลย และไม่เพียงเท่านั้น พอทางด้านบอย ปกรณ์ ทิ้งปริศนาใหญ่กลางไอจีโอ๋ ภัคจีรา หลังโดนจับตามองเปิดตัวหนุ่มคนใหม่ โดยบอย ปกรณ์ได้คอมเมนต์ว่า นี่ไง แล้วไม่ให้ผมพูด ซึ่งโอ๋ ภัคจีราได้เข้ามาตอบกลับว่า ส่งที่อยู่ให้ด้วยค่ะ